อีกพื้นฐานอันหนึ่งที่อยากให้น้องๆเอาไปฝึกนะครับ ก็คือการรับบอลแล้วเทิร์นไปในจังหวะเดียวเลย ซึ่งที่ทำบอลเด็กมาสอนเด็กมา ส่วนมากจะยังไม่เทิร์นบอลไม่เป็น จะยังเทิร์นบอลได้ไม่ดี ส่วนน้อยมากๆเลย ถ้าเจอ 50 คนก็จะเจอประมาณไม่เกิน 3 คนที่จะเทิร์นบอลได้ดี เทิร์นบอลก็คือการจะเอาบอลจากเพื่อน รับบอลจากเพื่อน และต้องสื่อสารกันด้วย เพื่อนต้องบอกว่าเทิร์น เช่น เราเรียกบอล เพื่อนให้บอลมา เราหันดูข้างหลังแล้ว เราไม่อาจเห็นหรือไม่เห็น แต่เพื่อนก็บอกว่าเทิร์น เทิร์นได้เลย เราก็ต้องเทิร์นออกมาเลย เทิร์นออกมา หมุนกลับไปเล่นแนวรุกเลย หรือหมุนหนีคู่ต่อสู้ไปเลย แต่เด็กส่วนมาก เด็ก 12 ก็ยังไม่เทิร์นเลย ส่วนมากนะครับ ส่วนมากแต่ใครทำได้แล้วก็ดีแล้ว แต่ว่าเขายังไม่เคยฝึก ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะครับ เด็กเนี่ยผู้ปกครองก็ควรจะฝึกให้เขาด้วย เพราะว่าไม่ใช่เขาไม่เก่ง แต่เขาแค่ยังไม่เคยครับ อะไรที่เขายังไม่เคยเขาทำไม่ได้แน่นอนครับเป็นทุกอย่างเลย ทุกอย่างทุกชนิด ทุกแบบเราไม่เคยกินข้าวมือซ้าย เราก็กินไม่ถนัดเราไม่เคยยิงบอลขาซ้าย เราก็ยิงไม่ถนัด ทุกอย่างมันต้องฝึกฝนทั้งหมดครับ ไม่มีใครเป็นเลยแน่นอน ดังนั้น การเริ่มใหม่มันยากเสมอ แต่มันสามารถทำได้ ถ้าทำซ้ำๆทำบ่อยๆ เทิร์นบอลเช่นกัน วิธีของมันก็คือ ให้บอลแล้วผมจะเทิร์นกลับหลัง ก็แค่เตะไปบอลมา เอาบอลมารอรับข้างหลัง ถ้าเรารับข้างหน้า เราจะเทิร์นไม่ได้เนี่ยมันติดดึงจังหวะ จะแตะหมุนกะจังหวะให้ดี หรือจะแค่แตะแล้วพลิกตัวก็ได้ แตะอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าจะจับข้างหลัง แตะแล้วพลิกออกไปได้เลย ก็ไม่ยากครับ แต่ต้องฝึกอย่างนี้ แตะข้างหลังพลิกทำซ้ำๆแตะข้างหลังพลิกหรือจะเป็นขาเดียว ไปด้านนู้นใช้ขาขวาที่ถนัด เทิร์นเล่น อีกครั้ง เทิร์นเล่น แรงขึ้นไกลขึ้น พลิกเข้าไป เทิร์นพวกลองเอาไปให้เด็กๆฝึกนะครับ เพราะมันจำเป็นและมันสำคัญ มันดีกว่า ดีกว่ามากๆ มันจะเร็วกว่าหนึ่งจังหวะ เพราะว่าถ้าจับพลิกเนี่ยครับ มันเสียไปหนึ่งจังหวะ แต่ถ้าเราเอาขามารอรับข้างหลัง แล้วพลิกกลับไปเลย ก็จะเร็วกว่าหนึ่งจังหวะโยกไปได้เลยครับ แต่ถ้าเราสามารถให้เด็กสามารถหมุนบอลได้ในจังหวะเดียว ก็จะเร็วกว่าอีกหนึ่งจังหวะอย่างนี้ไปได้เลย โอเคครับ เอาไปลองให้น้องๆฝึกทำดูนะครับ